มามา
ดูสิคนมอมแมม ดูปากดูปาก
มาอยู่
ใครเป็นคนมอมแมม ดูปากใกล้ๆโอ้โหปากหนู
ปั๊บ
ปากหนู คนมอมแมม
ใครอะ
ใครล่ะ ใครชื่อตั้งใจล่ะ คนไหนตั้งใจอ่ะคนไหนคนนี้หรือเปล่า คนมอมแมม กินอะไรคะ กินเค้กช็อกโกแลตมาเหรอ อุ๊ยสะอึกด้วย
ดี
สะอึกด้วยเหรอ
เนี่ย
ฮะอะไรนะ
ที่
ยิ้มทำยังไงคะ อุ๊ยสะอึกยิ้มหน่อยเร็ว อ้าปากหน่อยอ้าปาก อ้าปาก อ้าปาก
เที่ยว
อ่ะอ้าปากสิ อุ้ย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  ก็ขอ
โคขา
ค่ะอยากกินแบบพ่อเหรอ
ขา ดิน ดิน เนี่ย
อ๋ออยากกินวิตามินแบบพ่อใช่ไหม
ไหม
เดี๋ยวไปเอามาให้
เดี๋ยวพ่อมาให้นะรอนะพอพ่อมาแล้วหนูต้องขอบคุณค่ะเลยนะ
กา
ซ้อมไว้ก่อนขอบคุณค่ะก้มสวยๆยิ้มด้วยนะคะยิ้มด้วยนะคะเจ๊เอ
ทา ไอ
<laughs> มือเลอะนะคะมือเลอะอยู่ค่ะดูมือหน่อย
คา
ค่ะ
กลม
ดูมือแม่ดูมือหน่อยโอ้โหมืออุ๊ยพ่อมาแล้ว
มา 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 มา
เอากี่เม็ด
เป็นอะไรกัน
เอาชูนิ้วชูนิ้วว่ากี่เม็ด
เอากี่เม็ด
ขาขา
หนึ่งเม็ด
ที่
5 เม็ดเลยอ่ะ ทีละเม็ด
งั้ม วิตามินซี เอามือลง ขอบคุณค่ะ <laughs> พอยัง